สวัสดีค่ะ เราก็จะมาแกะกล่องสุ่มพัสดุของพี่คันติไม่ไหวแล้วค่ะ แกะตอนนี้แล้วค่ะอย่า อย่าอุ้ย ยังดังไปหน่อย อย่า ว้าย ไม่ได้กินแล้วมั้งวันนี้ มัวแต่ เอ้ยไม่ต้องแกะ เปิดดูกันเลยพามพามพาม แกะกินกัน มันเหมือนผ้า
นี่ลูก
แกะกินเลย อุ้ย อุ้ย ว้าว มากินกันเลยค่ะ กินลูกตาสีฟ้ากันเลยนะคะ อยากกินข้างในไม่ไหวแล้ว มันจะมีไส้เปรี้ยวๆด้วยนะคะ กินกัน ไม่ได้กินแล้ว พี่คันตินี่มัน กล่องสุ่มอะไรเนี่ยมีเยอะมาก สีม่วงสีฟ้าสีแดงโอ้โห แกะกินกัน ก็เนี่ยกำลังแกะอยู่แต่แกะไม่ออก อยากกินลูกตาไม่ไหวแล้ว
เป็นไงบ้างคะ
เปรี้ยว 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 เสียงรถแม่ เอ๊ะไอ้บ้าม ไปเล่นอะไรตรงนั้นให้ผีผูภาษาตาย ผีข้ามเจียเขาผูภาษาตายไม่เป็น ป้าแจงเพียงขันตีพูดได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ว่าแล้วอีเบิ้มหายพี่ต้องพูด ป้ากับอีเบิ้มไปเข้าบ้านไป โอ้ แล้วสีฟ้ากินไปแล้ว
ใช่ค่ะ
สีม่วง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  ตัดกัน อันเนี้ย
สีแดงอ่ะสตรอเบอรี่ลูก
อันนี้บลูเบอร์รี่อันนี้องุ่น
สีม่วง เออ ใช่องุ่นน้องรู้ได้ไงลูก
ไม่มันจะเป็นรสเดิม มันก็จะคือเยลสตรอเบอรี่หมดเลย ฮ่า ฮ่า มากินกัน ของประเทศไทยเบอร์ อ่านว่า
น้องรู้ได้ไงว่าของประเทศไทย
มีภาษาอังกฤษกับภาษาไทย
อ๋อ
ขอบคุณพี่ขันติสุดสุดหล่อมากเลยนะคะ ที่เอาวันนี้มาให้กินค่ะ <coughs> พี่ขันติทำไมซองนี้มันแกะยากจัง ตัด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 เหมือนเดิม ก็เช็ค ป้าแจงถ้าวันไหนวันเกิดน้องเนี่ยป้าแจงเอาวันนี้มาตกแต่งก็ได้นะ มากินกัน รสสตรอเบอรี่อันนี้รสบลูเบอรี่อันนี้รสองุ่น เยอะขึ้นอยู่เลย อยากกินมานานแล้ว รักทุกคนรักทุกตัว อ่ะมันไม่รู้จิต พี่ขันติ ช่วยทำมาบอกหนูด้วยนะคะว่า อันนี้ซื้อมาจากไหน หนูจะได้ไปซื้อบ้าง
ก็ซื้อที่พี่กันติไงลูก
ได้
ลูกก็บอกพี่กันติว่าอร่อยไหม
อร่อย
อ๋อ รอนานแค่ไหน
มากมาก ป้าแจงแต่น้องไม่ค่อยชอบมันเมโลแต่มันเมโลที่เป็นลูกตาแบบเนี้ยน้องชอบกิน
อืม โอเค สวัสดี บ๊ายบาย
บ๊ายบายเขาไปกินต่อนะ